ดีทุกคนที่ติดตามนะคะ อันนี้ก็จะมาซอยกันที่ผมหยิกมากๆ แล้วเดี๋ยวก็เราจะมาซอยไว้หางนี่ หางนี่เขาไว้ดึง <laughs> แล้วเราก็จะซอยทุยๆนะคะ เอาหางไว้บางๆนะคะ เดี๋ยวก็จะไปรับบุญด้วยกันเนี่ย จะไปรับนาคแล้วเนี่ย พอจะไปรับนาคลูกค้าเยอะๆ ได้ตังค์ก่อนแล้วก็จะไปรับบุญบ้างแล้ว เห็นเห็นแดดฉันก็จะเป็นลมแล้วบ้างเนี่ย <laughs> แรงมากอันเนี้ย ไม่เป็นไรแต่งตัวขนาดนี้แบบว่ารัดกุมขนาดนี้นะ อันนี้เราก็จะมาซอยกันนะทุกคน อันนี้เราก็ ก็ไปงานบวช
อืม
อันนี้เราแบ่งมาแล้วเรียบร้อย วันนี้จะเอาแบบทุยสุดๆ นี่อะไรไม่รู้เนี่ยไม่รู้จัก
อืม
ของลูกอ่ะ ลูกเอามาไว้อ่ะก็จะไม่รู้อะไรต้องเก็บเขาไว้ก่อน
อืม
อันนี้เราก็จะมาซอยกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็เราก็ยกขึ้นมาเลย อันนี้ซอยผมเปียก เพราะว่าผมนางหยิกมาก ซอยผมสั้นผมเปียกไปอันนี้ก็เอาไป อันนี้ก็ชั้นสองนะครับ เราก็จะยังมืองี้เลย คนนี้ก็ชอบทุยๆ เพราะผมหยิกสวยมาก ผมนางไม่ต้องไอ้นี่เลย ไม่ต้องดัดเลย ถ้าดัดเนี่ยกลับบ้านไม่ถูก <laughs> หยิก นี่ก็ตัดเลยฮะ ผมสั้นเราจะซอยผมเปียก ถ้าผมยาวอ่ะต้องหนีบก่อนนะ สูตรของเรา อันนี้เราก็มาซอยกัน ให้ตัดเลยสวยเลย อันนี้ก็ก้มนิดนึง ลูกค้าก็น่ารัก เราก็คือซอยข้างล่างขึ้นอ่ะ ดันนะฮะ ให้มันทุย ทำไมไม่โกกสีแดงแดงเดิงว่าดำดำดำ
อืม
อันนี้เราก็ตัด นี่เราจะซอยข้างหลังก่อน เอาไปด้านหน้า นี่ก็ยังไม่ยาวเนาะ แต่เวลาข้างๆมันบินใช่ไหม
มันโฟ
เรารู้สึกเราจะฮะ
มันโฟ
มันฟูยาวไม่ได้ผมตรงนี้ เพราะว่าผมเขาเป็นผมหยิก ไม่ใช่อยากโศกนะ หยิก
อืม
ไม่มีช่างอันไหนที่อยากจะยืดให้เขา เพราะเอาไม่อยู่ <laughs> แป๊บเดียวก็ยาวแหละ แล้วก็หยิกง่าย อันนี้ก็เราก็ ซอยด้านข้าง ของเราเราจะไล่ข้างล่างข้างหลังก่อน ข้างข้างหลังนั้นฉะนั้นไม่ต้องเลยเพราะมีแล้วเราก็เอาข้างบนนี้ ข้างๆมันจะเริ่มฟูไง แล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะดูนะฮะ เราจะมาเปิดหูกัน ช่วงนี้ก็จะซอยทำสีกันเยอะเพราะว่าผมงอกมาก แพ้ผมกันส่วนมากเนาะ เพราะว่าบางเด็กก็ยังผมงอกกันเดี๋ยวนี้เป็นเพราะอะไรนะ
อืม
นี่ เอาจอนไว้แหลมๆหน่อย อันนี้เราก็ตัดเลยอึ๊บ เพราะงวดนั้นเรามาเราสับความหนาไว้เยอะเนาะมันก็เลยเบา นี่ สวยพอดีเข้าล็อก ด้านหน้าเราก็ต้องตัด แบบนี้นะ เราจะไปตัดเสยไม่ได้ มันเป็นกำบังอันนี้มันก็จะไล่สวย ผมหยิกมันดีตอนมีอายุ ไม่ต้องมาดัด สบายดี ประหยัด ของเขาต้องเก็บให้หมดเลย ดีดไม่ได้เลยแป๊บเดียวดีดอ่ะ ได้กินเงินบ่อยดี
อืม
<laughs> นี่เล่นจอน ข้างหูเราก็นั่นเลยนะฮะนี่นี่ อันนี้แบบรอยช้าๆให้ดูเลยนะฮะ ผมอยากตกกับซอยง่าย อืม มาสวยพอดีเลยนี่ ได้ล็อกพอดี เดี๋ยวเราก็จะมาเซตกัน ไดเราก็ไดแบบไดปล่อยนะนี่สวยเลยครับ เก็บให้หมด อ้าวสวยแล้วนะคะ นี่หัวทุยเลย หืมรอนดีมากๆเลยผม ดัดยังไม่ได้ขนาดนี้เลยอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พี่สาวก็หยิกไปแบบนี้ อันนั้นเขาหยิกเหมือนฟันล่า เขายาวไว้ยาวได้นี่ยาวไม่ได้ ผมเยอะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะสวยไหมคะเดี๋ยวเราก็จะมาไดกันค่ะ แต่ก็แก้มแดงดีนะ นี่เราก็จะมาไดกันนะคะ ทุกคนนี่ ไดปล่อยเลย พอพอเราซอยสั้นแล้วมันก็ไดง่ายนะ ปรับความหนาหน่อยไม่งั้นแบบว่าอะไร มันพันกันหมดนะ เดี๋ยวเราไปรับตรงหลังวัด นี่ ดีจริงๆเลย สวยค่ะ ดีจังเลย ตรงนี้นะครับนิดนึง เดี๋ยวนางจะไปหวีที่บ้านบอก สวย อัดสเปรย์นิดนึงใส่หวีนะคะคน ฉีดสเปรย์ใส่หวีเลยแล้วเราก็หวีกัน หันมาดูหน่อย นี่ สวยมากๆปุยเดินมากๆดูข้างหลังนะคะนี่ สวยไหมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ติได้ชมได้นะคะสวย ใครซอยให้เนี่ย
คุณวนาค่ะ
<laughs> มาขึ้นบนดา นี่เพื่อนกันนะคะเนี่ย ทำถูกทั้งกระปีสิกระชา หวานอยากใช้กันเฉย
กันนะนะ
อ่ะได้ค่ะ กันหน้ากันคิ้วนะ กันนิดเดียวก็กันแค่คิ้วเดียวเลย ดูนะคะกันหน้า กันนี้ก่อนเลย เดี๋ยวจะขนดุน กันก็ต้องดูคอยดึงด้วยนะบางทีแบบว่า อันนี้หน้าตึงไม่เท่าไหร่ถ้านั่นน่ะคนมีสูงอายุหน่อยเราก็ต้องดึงหน่อยเดี๋ยวไปบาด กันคิ้วนิดนึง กันคิ้วเราก็กันข้างบนลงนะ นิดเดียวนะอย่าเยอะถ้ากันเยอะแล้วคิ้วมันจะตก นี่อย่างนี้เลย มาสวยเลยปิ๊ง สองข้างก็กันเหมือนกันนะคะ กันข้างบนนิดนึง ให้ดูนะ กันหน้าเสร็จแถมเสร็จ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คนที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ อ่ะทรงสวยทุยมากๆ ทำยังไงให้ทุยเราก็ซอยดันดันดันนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มา กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน